สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้จะมาทำการ Reaction กับคลิป Corrupt vs Glamrock Five Nights ภาค เก้า ครับผมนะ กลับมาอีกครั้งกับการดูหุ่นตบกันนั่นเองครับผมนะ แต่อันนี้คือน่าสนใจนิดนึงตรงที่ว่ามันบอกว่ามีหุ่น Five Nights ภาค เก้า มีถึงภาค เก้าเหรอหรือผมตกข่าว Five Nights มีถึงภาค เก้า แต่เมื่อไหร่ฟ้า Glamrock นี่เป็นจะเป็นซีรีส์ล่าสุดที่จะมาใหม่หรือว่าเขาแต่งกันเอง มาจากไหน Glamrock มันมีถึงแล้วเหรอ <laughs> ผมก็ไม่รู้แต่จะมาดูกันกันนะผมนะ Corrupt ปะทะ Glamrock มาลองดูกันไหม งงเลยผมนะ Glamrock โอเค อันนี้ Corrupt ใช่ไหม เออมันก็มีแบบ Corrupt อีกที่ผมไม่ค่อยจะคุ้นเคยนะ เออนี่ก็คือ Corrupt ครับผมนะไม่มันเละขนาดนั้นวะเนี่ย หนักกว่า Twisted และ Nightmare ก็ Corrupt ดีแหละ what the fuck มาก <laughs> นี่ Glamrock ใช่ไหมอ๋อใช่ ผมว่าจะเป็นในตัวที่เราเห็นใน teaser อ่ะอ้าว วันวันไม่ทำอะไรผมนะมานั่งวาดรูปหน้ากระต่าย paint หน้ากากกระต่าย ทำไมอ่ะเอ้ยทำไรไม่กำลังวาดรูปอยู่เอ้ยแด่ว้าวว้าว กอดทำไมอ้าวเอาดีอุ้ยมันจะกอดอะไรเนี่ยโอ้ยล็อกคอนี่โอ้โหเจอกับ ไอ้นั่นมัน Springtrap คอหลับป่ะนะทำไมมันเหลืองขนาดนั้นตบนี่ตบมันเอาอ้าโอ้ยเปิดหน้ามา โอ้ เฟรดดี้จ่าฝูง Glamrock ตายไวจังวะ นั่นใคร Glamrock อะไร ถือกีตาร์มาแล้วผมนะเตรียมหวดโอ้ยจระเข้ Glamrock ใช่หนึ่งในตัว teaser ฟาดด้วยกีตาร์โอ้ โอ้หัวขาดเลยเหรอ อะไรมานี่เฮ้ยโดนโดนจับเนี่ยโอ้โหอัดอัดอัดเฮ้ยท่านี้แปลกๆนะท่านี้แปลกๆนะจระเข้บอกมึงทำดีๆมันติดเลท <laughs> โอ้ยโอ้โห Glamrock ถึงกับร้องครับผมนะแม่งโคตรติดเลทเลยเมื่อกี้อย่าจิ้นโหไอ้นี่ Glamrock อะไรอ่ะสวยดีเนี่ยโอ้ย <laughs> อะไรวะเล่นกีตาร์อยู่ดีอ้อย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 โอ้โหโอ้ย มันต้องโหดขนาดนั้นอ้าวใครตามมาอีกนั่น Puppet Corrupt ป่ะ ยังมี Puppet Corrupt ด้วยเนี่ย โอ้ยหนูโดนจับค่ะเฮ้ยแต่ตัวนี้สวยนะน่ารักดีใช้ได้ <laughs> เออหนูโดนจับฮะ ล่ามด้วยโซ่เลยเหรอ หน้ากากกระต่ายผมนะหยิบมาเลยโอ้ใครอ้าว Who the fuck are you แล้วคนมายุ่งอะไรกับการต่อสู้ของหุ่น เออ ว่าอาร์ต อะไรกันคะโอ้นี่ไงเล็บอย่างยาวแฮ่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 ทำไรหนู ยาวโอ้ยคอหลับพับเพจเอีย ก็ยังทำให้น่ากลัวขึ้นได้เนาะ เออไม่เอานะคะ ไม่ดีค่ะเดี๋ยวติดเลท <laughs> พับเพจบอกเลทอะไรล่ะโอ้ อ้าโหยตูตัวโคตรน่ากลัวแต่กูตายเพราะมีจิ้มโคตรอนาถด้วยอะไรเนี่ยโอ้โอ้มามาบวกกันอยู่โอ้ยอาอา พับเพจตัวโคตรน่ากลัวโดนมีจิ้มตายผมเนี่ย อ้าวลูกพี่ตายแล้วแหละเอาไงพวกเราเผ็ดไหม ไปดีวะวิอ้าว ติด แน่ไอตัวนี้มีพลังควบคุมอีกใครวะเนี่ย <laughs> บอกวัดดาฟ้า ตอนสุดท้ายผู้หญิงใส่หน้ากากใครไม่รู้อย่างโกงครับผมเนี่ย <laughs> What the fuck มาโอเคผมพอเข้าใจแล้ว Glamrock งั้นไอเกมที่จะมาภาคต่อไปถือเป็นภาคเก้าแล้วเหรอ ถึงเหรอ ผมไม่รู้ว่ามันนับภาคยังไงเดี๋ยวท่านก็บอกผมในกล่องคอมเมนต์แล้วกันว่ามันนับยังไงถึงภาคเก้ามันถึงภาคเก้าแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เรื่อง <laughs> โอเคผมนะด้านข้างนี่เห็นคลิปอันหนึ่ง Twisted West Glamrock เออลองดูบ้าง รอบนี้นี่เอาจริง Glamrock แพ้ขาดได้ไม่ไรสู้กับพวกคอลับได้เลย ได้ผู้หญิงนี่ใครไม่รู้มาช่วยตอนท้ายเฉย มา Twisted Glamrock บ้างนอก เย่ เล่นเพลง เย่ Twisted บอกมึงเล่นเพลงอะไรนะว้า เอามาจากปากสยองนี่อ่ะ อ๋อคือ Twisted มาทำให้พวกตัวเก่าภาคสองกลายเป็นพวกนี้เย่ พร้อมแล้วแล้วก็หมาป่าผมเนี่ย เล่นกีตาร์เฮ้ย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 มานี่มานี่มานี่เรียกทำไมกีตาร์บอกไปก็ได้นี่ก็เชื่อคนง่ายเหลือเกิน ฮะอ้าวโอ้โหกระโดดขย้ำรับรับดูดาดูดา กระโดดขย้ำแล้วลุมกระทืบผมเนี่ยโอ้โห เหลือแต่โครงแม่ง จระเข้บอกทำไมกูโดนเละตลอดเลยวะแม่ง <laughs> คนอื่นเขายังรอดอยู่โอยแอกแอกแอกมันไม่แน่บอกเอาตัวก็เพิ่งรู้ตัวเฮ้ยอืปลาด้วยไหมเดี๋ยวนะเมื่อกี้ <laughs> ลอยไปแหกกฎฟิสิกส์มาผมนะเดี๋ยวฟัก ไลเฟรดดี้ก็ตายง่ายเกินโดนไม้ปลาทีเดียวตายหมาป่าบอกใครใครทำเฟรดดี้มึงโดนอ่ากูก็เฟรดดี้เหมือนกันอ่าเดี๋ยวยาอ่าเงียบโอ้โหกัดเต็มหน้าเออหือ โอ้ เออเย้เฮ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 ้ ซี พี ยู missing system overheat โอ้ เกิดอาการ error error ระบบไม่ไหวผมนะระบบ error เลยโดนกัดเข้าไปแย่แย่แย่ดีก็แย่แย่ทั้งไหนทำอะไรก็ทำดิหมาป่า เอออะไรระเบิดโอ้ ระเบิดตัวเองเหรอโอ้โห แค่ไม่ได้ว่ามันจะระเบิดตัวเองขนาดนี้อ่าตายคู่ผมเลย ต่อไป Twisted Bonnie เออ วัด ใครทำอะไรอ้ามันตายแง่ว <laughs> ระเบิดตึกถล่มใส่หนูบอกหนูเหลือรอดคนเดียวอีกแล้วเหรอคะหนูสวยใช่ไหมหนูเลยรอดบ่อยๆ <laughs> หนูอีกแล้วอ่ะเออเออ หนูหุ่นหมาป่า เออ ไอ้เป็นไหนฟ็อกซี่ยังอยู่เบียดเนอะอย่าจับเดี๋ยวโอ๊ยกัดขาอีกโอ้ยขาดขานี่ขาดเลยแยงยำยำอร่อยจุงเบยขามันอร่อยจุงเบยปล่อยกู <laughs> น่า โอ้มีใครมาเฮ้ยไอเคครับผมนะไอเคที่เคยตายมาช่วยอย่าจะทำน้องไม่ ยุ่งอะไรอย่าทำน้องตบตบตบโอ้โหตบตบหนักมากดังแป๊กแป๊กแป๊กจะเจ็บไหมเนี่ยอ้อยอ้อย แต่จะปล่อยให้ผมนะโอ้หมดแรงอ่า no ลาก่อนดูพี่จระเข้เนอะเอ้ยจับได้ด้วยเหรอ รอดได้ยังไง มาค่ะ เคลสุดท้ายจระเข้จะรอดแล้วไม่ไหวแอ เสียสละตัวเองให้กับน้อง หมาป่าเนอะ อ่าทุกคนก็ไม่ตายข้างล่างผมนะหมาป่ารอดคนเดียว คุณเธอนี่รอดสองภาคติดกันแล้วนะสิทธิพิเศษของคนสวยน่ารักครับผมนะรอดสองภาคติดกันอะไรแบบนี้ <laughs> ปาดต่อไปมา Rockstar ปะทะ Glamrock ครับผมนะไหนๆก็มาแบบนี้แล้วก็ Glamrock ได้หมดไป เฮ้ ที่ผ่านมานี่ Glamrock ชนะเลยนะโอ้โหเปิดมากูก็โดนคีย์บอร์ดเต็มเต็ม บอนนี่บอกฮะอะไรอ่ะกำลังเล่นกีตาร์โอ้เทอีกไอ้ <laughs> ฟ็อกซี่บอกคนก็กำลังเล่นโอ้โห โดนแม่งทุกคนอย่าบอกนะแพ้อย่างไวบอกเฮ้ยอะไรวะ เราก็เล่นดนตรีดีๆเฮ้ยรุ่นใหม่มาเว้ยเบสหนูก็มาค่ะเชื่อแม่เดี๋ยวคุณเธอก็รอดอีก <laughs> ไม่ยุติธรรมเอาซะเลยอ้านี่ถีบขาแม่งไอ้ลายถีบกูสุดจัดแว่นไปโอ้ ตบแค่นี้ลูก โดนชี้กาวมาคาราทุบผมนะใครมาคะ หนูเดินตามไปนะคะ เอ่อ what เอ่อโบเข้าเต็มหัวอ้าว อะกีตาร์หล่นเนอ อย่าถีบขาโอ้ยเจ็บขาค่ะฮะฮะ เออ แล้วเราก็ล่วงลงไปอ้าวเดะ ตายไม่น่าถีบเลยค่ะ <laughs> เฮ้ย พี่กาแอบทุบเจ้าเคเมื่อกี้เฟรดดี้แล้วตบกลับผมนะตบได้ไหม ฮะเมื่อกี้ใครทำอะไรน้องกรู ฮะนี่ตบโอ้โดนประตูอืมอืมอืมต่อยต่อยโหต่อยอืมเข้าบ้างวะเนี่ยอืมจระเข้กีตาร์ฟาด เชื่อ ว่าหลบได้โอ้โหโอ้โห ฟ็อกซี่รัดรัดรัดคอด้วยเครื่องดนตรีตายไหมโอ้โหหักเลยยินเรียบร้อยจระเข้ตายอนาถอีกแล้วผมนะจระเข้ไม่เคยรอดสักที <laughs> สามซีรีส์จระเข้ตายตลอด เมียที่สองที่เกือบรอดโอ้ยชิกะไปไหนมานี่ทับขาแม่ง นี่เนี่ยอ้าวขาหักโอ้ ยออกแนวโหดใช่เล่นเหมือนกันเนี่ย เฟรดดี้บอกเฮ้ยเปิด นะ นี่ขาขาดแล้วทำอะไรได้ เดินอะไรนี่เอาไปโดนก๊อก อืมน้ำพุ่ง ขาขาดอยู่นี่ชิกะแต่ยังรอดใช่ไหมโอ้อ้าว ขาแม่งติดไฟเฉย <laughs> เดี๋ยวฟัง โดนไฟเผาตายอีกคนเฮ้อเอาขาตัวไปเดี๋ยวโดนเผาโอ้เวยวัด ยังดูยังไม่จบวัด เป็นหุ่นโครงก็ยังอยู่ผมนะ Glamrock เฟรดดี้เหลืออยู่แค่นี้ แต่ก็ยังจะสู้ ฮ่าฮ่าฮ่าเออ โอ้โห หัวขาดโดนตบด้วยกีตาร์ ชิกะ เหลือเธอคนเดียวโอ้โดนคีย์บอร์ด เต็มเต็มเออ และผู้ชนะคนสุดท้ายก็ อีหลอบเดิมนี่มันดาบคีย์บอร์ดอะไรอย่างเท่ใช่หนูเองค่ะหนูรอดทั้งสามซีรีส์เลยค่ะหนูแม่ง <laughs> โคตร fan favorite <laughs> ชิกาบอกแต่ก่อนนี่ตูเป็นสาวที่คนชอบที่สุดเดี๋ยวนี้มีหน้าใหม่มาลืมชิกาเลยผมนะสรุปแล้วคุณเธอรอดทั้งสามซีรีส์ what the fuck โอเคผมนั่นคือการ reaction ซีรีส์ Glamrock ปะทะหุ่นตัวต่างๆผมนะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานด้วยใครอยากดูผม reaction อะไรแบบนี้ก็ลืมกดไลค์กันเยอะผมนะใครอยากให้ผม reaction อะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ด้านล่างได้สวัสดีก็ขอลาไปก่อน goodbye หมอย good night พิว